เป็นอะได้เพื่นโทรมาบ่อมนต์เห็ดน้องเห็ดยังไปเห็ดมาโอ้ยไปมาอนี่บ่แม่ถ้ามืระเจ้าดีกว่าเห็ดยังยู่ถ้ามคนอื่นก็ร่างสไปถ่ายบ้าสุดนะอ๋อเพิ่งไปได้สบู่กลัวเลยปิดอ่อนเลยนี่ปิดออนแหละแสดงว่าเพิ่นออกจากเรือนแหละเพิ่นบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะแม่นลือเลือใช้ว่าเป็นไงก็คือบ่ได้ลิดศโมเดลิศเนาะ สบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยิปซีวิร์สกูทุกคนน้องบอกว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าจะเป็นทาง,างต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบอยเอ็นเอร์ตูดิโอหรือว,ว่าเฟซบุ๊กแฟนเพจบาวเอนสตูดิโออีกแล้วนะพี่น้องเนาะเชิญวันนี้บาวเอนก็นมีภารกิจอีกตามเคยกะได้เดินทางมาที่บ้านหนองแวงเมืองจับพรแคร์สวรรค์เขตเนาะจะมาอัปเดตอ่าน้องน้ำเพชรกำลังพึ่งเนาะหลังจากที่เพิ่นได้เดินทางขอประเทศไทยแล้วกะจะมาอัพเดตท,ทั้งแม่เพิ่น ดือว่าจะมาทำความรู้สึกทั้งแม่เหมืนว่าเป็นยังไงหลังจากที่ลูกสาวได้เดินทางไปทางไทยลำคอหลังจากที่พ่อเปิดมาหับอะไรนะพี่น้องเนาะซึ่งมันว่าคลิปที่บเบลนเอาลงไปมือน่ะเอฟซีหลายคนก็บทำเข้ามาว่าเป็นยังหลังจากที่ไปไทยขึ้นไดในอยู่บนเก่าก็คือคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปเก่าเนาะพี่น้องคลิปที่บอเอลนถ่ายเพิ่มเยือนและมือนังมันคขำเลยเบลนก็เลยบม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่พ่อเปิดมาหับก็เลยท่อแมพี่น้องเอฟซีก็เลยว่าเอาทีมงานเข้าในตัวก็บรเป็นความจริงปั่นกระสอบกระเช ว่าไปจักชั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้องเพน่อเหนื่อเดินทางไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอเพนื่อาหักแต่บุหัวมาหักตอนเช้าหรือว่าตอนแรงนี่ก็ต้องพี่น้องเนาะก็ทันมาอนีก็เลยได้มีโอกาสจะเดินทางมาถามความรู้สึกทางแม่ือเหนื่อยหักเป็นจังไดลูกประหดฝั่งไทยแล้วสีได้เห็นบัตรมือใดหรือว่าไปเห็นบัตรแล้วบ่อันนี้ก็ต้องพี่น้องเนาะก็เลยเดินทางมาอีกแล้วนะเนาะเพื่อจะมาอัปเดตเรื่องราวสู่พี่น้องเอพีครับหู้หรือว่ารับชมรับฟังเป็นกันนะพี่น้องเนาะ ก่อนที jets, ่ภาพชุกคเกมบอลเอนกับยากฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สู่คนทาวาจากสนับสนุนบอลเอนกัอยากฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบ่งโฆษณาให้เลยเพื่อเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะเพราะบอลเอนเนี่ยได้จากโฆษณาที่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีบ่งทาวามีโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบ่งบอลเอนกับอะไรอย่างนี้พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นจึงอยากฝากให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีบ่งโฆษณาลงหน้าเด้อพี่น้องเนาะอะไรพี่น้องกับสีบอลลายกับทีได้ภาพพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเข้าไปหาทั้งแม่เปินไปทาวความรู้สึกแมนี่เลยพี่น้องมาเลย สวัสดีสาดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบนส่คนเนาะพ้อนี้มาลายเลยพี่น้องเนาะมีมาลายช่องเลยเนาะช่องเบาเอเบาน้อยแต่กบเบาควาไโดยับพอแพย์น็นี้เนถึง้ก็จะให้บาลาสัมภาษณ์พี่น้องบานจะยืนบิงอยู่ข้างล่งว่าทําการั่แลเนะเปลี่ยนกันถามกันได้เนาะเบาเอนว่าบกคยเก่งนะขอถิงยกให้ทังอาจารย์เพิเ้านพี่นอง อบ่าวกระพายเดนมาครั้งแรกเนาะมอียังแบบถามเพิ่นได้เด้อวยจะคู่รายละเอียดยังขนาดโดยทั้งบ่าวกรไพากับคู่ในคลิปนั้นแต่พอเล่าเล่าอยู่อขนาดเข่าๆเนาะแมนโอกกระพังไปก็ไอซืิอต่ออีกแลยเนาะอ๋อมาหนี้พี่น้องอ่ากระชีออกกล้องมีเมทัลเนาะหรือว่ายายเนาะโดยก็คือ แล้วก็มีเอ,อ้ท่าก็คือคู่แล้วก็มี <c oughs> เพิ่มมาอีกอันนี้คือแบบลูกของเอ้จะบ,บ่อน,นี่นะจะได้่าเป็นเอ้คของน้ำเพ็ด<ล>น้ำพึ่งเนาเนะนโดยนอ้นองก็คือแบบเวลาเพิ่นโทรมาก็มีแต่โทรหาเพิ่นวันนีน้บ่อ๋อเป็นอะไพิ่นโทรมาบ่มื้อนี้น้องเห็นยังไปเห็ดาะโอ้ไปมือนป้๊บแม่ท้ามมือเช้าดีกว่าเห็ดยังยู่ถ้าผู้นักคนเป็นไปถ่ายบ้านเฉันอ๋อเพิ่นไปได้ชั่วโมงกว่ด ปิดออน,น,อนแหละแสดงว่าเพิ่อนออกจากเพื่อนแหละเพิ่นบ่มีอินเทอร์เน็ต,นตนเนาะแม่นหรือหรือใช่ว่ายังไงก็คือบ<ม>่ริลลิ่นบริเลยเนาะบัดเพิ่นกลับมาพุ่นแรกเนาะจังสิได้คู้เรื่องราวเนาะพี่น้องว่าเป็นจังได๋เนาะแม่เพิ่นว่า4มือม <S <S ม้อบันท<ะ>ึกมือ้อบันท้4มื้อเด้อ บอกแม่ในเดือนสีมือจังสีมาเอ้ยเดทไทยมึงอเนี่ยพี่น้องเริ่มเงวยอยังไงเดทนี่เนาะมือนะพ่อถามมือเนาะคืนนี่ก็น้องหมดแล้วเอื่อไหร่บางสี่มือสี่โอหะติดหนึ่งขุงพ่ออีกอันนี้บอกเอ็นจะขอถามคืนน้อยหนึ่งสรุปแล้วมือนะฮะพ่อคนบันได้มาหับเมื่อยมาหับตอนกลางคืนบ่ะตอนตอนตอนนั้นบัไดาลมามาตอนเช้าร์วันนี้อสรุปแล้วอันที่น้องเพบนท่าจนขำมาพ่อเคนบันดาลห้าม เพิ่นมาฮอดแต่สวรรค์เพิ่นโบแด้มาฮอดพี่เออตอนเช้าผู้เพิ่นยังมาเพิ่นผักเนาะเพิ่นหลับพรเพิ่นหลับพรก่อนแล้วเพิ่นนะพอมูคูนู้นเลยเนาะเพิ่นก็เลยแบบอยู่อยู่คุณก่อนมีการช่างซันเล็กน้อยเนาะกิ่นวาเนาะแต่ว่ากันแบบเมาอย่างนี้นะแล้วก็มาบ่ฮอดเนาะเพิ่นได้โทรมาบอกลูกเพิ่นบ่กดีกว่าจะไหนตอนหาทุ่ม ป้าคือโทรมาบอกเด็กแท่น่ะคือน้อนผ่อนรอจังโมมือนะเถอะเจ้านอนเอยเนาะจนรอ่อ้ก่อนโทรมาอีกกำลังสีนอนเพื่อพุ่งเนาะเนรอคือทางหาเมื่อก็จนขำเดี๋ยวนาะงบอหน่อยสมเจ้าสมเจ้าถ้าจังโมงห่าโมงห่าโมงบอสมเจ้ากันพิดวางน้องผิดมือหน่ะก็เนาะิดวงคิดว่าพ่อตัวบ่รวยจังไรเต็มมือหน่ะ คิดแ่้วพอตัวมันว่าแล้วที่นี่หาทุ่มหรอโทรมาแม่วันเบื่อเช้าอยมาหฮับแม่นอนกับลับปันนี่แล้วเพิ่นมาจักโมงตัวเช้านะตอนเช้าแปดโมงเช้าอ่ใส่บาทแล้วเนาะใส่บาทแล้วคือทั้งน้องสองคนใส่บาทก่อนบ่จังไปแม่อ่าบ่ได้ลงคนลงคนเดียวลงคือน้ำเผ็ดลงน้ำเพ็ดลงน้ำผึ่งบ่ได้ลงใส่บาทเป็นบ่สบายเนาะ เลยมาพ่อพูอว่าจังไรเลยอ่าเหตุผลที่บดมหับลูกนะก็บ่ดบอกนะได้ไม่จะปูยาบอกว่าว่าลูกไส้พูนนะที่นแยลางตไปตามไม่ยาบอกยันแบบว่าพ่อมูพ่อยันแล้วก็มีการสั่งชาคือจมว่าแล้วนอ่นอนยนันแบบเมาแล้วก็ยันมาบ่ได้เนะาะได้ตอนเศร้าพนกับมหาบรูกพนเนาะมหับ ใบวาเนาะเอ้ยเนาะแบบว่าไปไปไปด่วนรถเนาะคนบ่ได้ลงมาเฮือนบ่บ่อาบ่กล้ามาบ่บ่กล้ามาเพิ่อนอันนี้คือแบบเราเราเว้ากับแม่เจ้าบ่เมือวันเดินไดเราเราว่าวกแบบว่าเป็นลูกแม่นางแต่ว่าเขาไปอยู่น้ำป้าคนเลี้ยงแต่ยังนิดน้อยนะฮะโบ๊ติดแม่หันเด้เป็นเดือดกิงกิ้งคล้องกันเด็ดน้ำพึ่งเลยแหละเอ่าเอาแม่นวะแม่แหละแม่อ๋ออันก็คือ ก็คืออันโอ้โหอะไรกันอ่าอ่าอ่ากับลูกเราแท้ๆเนาะนางมันก็ได้เนาะมันไปอยู่น้ำพุนเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็ได้ลงมาว่ากับเจ้าว่าก่อนจะเอาลูกชาวคนเพิ่นกลับไปนะบไม่ได้ลงเลยบ่ได้ลงมาว่าเลยรีบขึ้นโหลดเลยแบบแผนขึ้นรถเลยไม่ได้มาสั่งทางยายเพิ่นอีกไม่ได้มาสั่งเลยเฝ้าอย่างใหญ่เลยบ่เดี๋ยวบางหน้าผายมองบางหน้าผายเลยบ่ได้มาลงสบายดีอีกบ่บางคนก็ย่านแบบว่า อันตะกี้แต่ก่อนเนาะเอ้ยเนาะเรื่องราวเนาะแบบมันกันตอนนั้นมันก็แห้งเนาะเรื่องราวมันก็นรุนแรงต่อกันนะก็เลยแบบอยากอายเนาะคิดว่าอะไรพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเหตุผลของเพผลแหละเนาะม่นยังบก่าลงมาเนาะพี่น้องจริงพออ่าคองน้ำเพชรพอใหม่นี่ก็คือแบบเราก็อยากทำความรู้จักเนาะเราก็ไปหาหน่อมยยังมาถาของฝาของยังเนาะแต่ว่ากับพ่อพ่าวเราก็ได้ที่เกิดที่ผดเกิดเกิดกับบ้เอา เราเก็บถห้ยคิดว่านั่นบ่เนาะเพราะสมมติเราชุมเจ้าถ่ายเราเราเฮงสัย่านชุมเจ้าแล้วเพราะว่าเราบอยอยากออกสื่ออยู่แล้วเนาะเป็นติดจังหวะ legacy เด้ยอันนี้อันนี้ยังเมื่อที่เรามาแอบลูกอคือแบบบได้มียูทูบเบอร์มาถ่ายด้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามันยังเศร้าเด้ยังเศร้าอยู่บได้มีพายมาจุกคนเลยเนาะ FC เพิ่นกว่าเาตัวได้หมื่นฮะ เราลงคลิปได้คือว่านั่งอยู่บนเก้าแทะก็คือน้อง่าวเอ็นจะอธิบายน้อยหนึ่งเราพี่น้องก็คือทางทีมงานเฮารู้ว่าแต่ละคนนี่ถ่ายคลิปน้องเพิ่นอยู่เกอนเนาะแล้วเอาคลิปลงตามลังบบบนี้เพราะว่าเขายังบอเอาคลิปลงแล้วเขาก็จะเขียนหัวข้อว่าเออทางน้องเพิ่นได้เดินทางไปฝั่งไทยแล้วแต่ว่าเป็นเนื้อขึ้นนั่งอยู่บนเก้าอ่ะอันนี้ก็เนาะคือเพิ่์นไปแล้วแต่ว่าเขาบ่ได้เดินทางไปอัปเดตหรือว่าบ่ได้ไปถ่ายทำใหม่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิ้งเนาะพี่น้องอยากให้เข้าใจตัววนนนนนนีี้เเเาาาะะ่่่อืม แม่มาถ่ายกับมได้ถ่ายแม่เราเราพ่าวขึ้นหลเลยแหละพ่าวเลยแบบคือว่าเห็นแม่หนึ่งอย่างไปแม่ทายอย่างไปหอดท่านได้หอดหลด้ช่ไหมก็หอดประตูเฮือนประตูออกนอกทางอะด้ยังไม่ได้หอดหลดแต่เพิ่นพ้าวขึ้นก็ทิ่มเกือบเลยลูกจ้าก็เก็บเอาเกือบเลยเป็นคิด กระโบ้หูความขิดพผินเนาะเผินเป็นยังไงเอ่ยเนาะเพราะว่าเพราะว่าอันทางไ้ทาามถามก็เขาบระตอบาเลยเนาะบระต่อปต่อเป็นยังเลยแบบก้มหน้าอย่างเนี้ยแหมืนกัสร้างจะเป็นยังโมมาหับเอาลูกมานลูกกับถาจึงคำว่าจะเป็นโมมาหับเอาลูกกัว่าซื้อเผินนะซื้อพอสร้างเผินกระโบ้วน้ำอีกกระโบ้วก้มหน้าขึ้นหลดเลยกระโบ้เวลาลากันจ uh> ูบแก้มหอมแก้มลูกกับไม่ได้เลี้ยวเบิ่งแบบ ก้มหนาอ๋อทางทางเจ้านี่หอมแก้มลูกอย่างเงี้ยค่ทางพ่อเนี่ยบได้อันนั้นเนาะบ่ได้สนใจแบบมองไปทางหนาไปเฉยแบบเหมือนเลยเนาะเหมือนเลยแบบจอดรถแบบนี้เนาะแล้วก็มองไปทางหน้าเลยเนาะแบบสายตาข่อยกระแนมเบิ่งโถ่ข่อยสิบ่ันแนมได้นว่าข่อยหอมลูกข่อยกระแนมเบิ่งเออพอคนขับรถกับเจ้ากะมุ่งเพิ่นคอือกะเราก็ยิ้มใส่แล้วก็แม่กับลูกเขาลากันเนาะยิ้มใส่เพิ่นก็บ่ทราบเน่ยเออจะพาลูกไปเฮ็ดบัดเด้อร่อะไรก็ เจ้าลูกมาส่งเดลยผันกับว่าเนาะพี่น้องน้อยการทำความดีกันก็ดีเนาะเอาจบกันด้วยอัะไรเนาะแบบว่าเราก็่ได้มีอยังยุติตอกันเลยเนาะมันนานเนาะเรื่องมันผ่านเรื่องมันจบเลยเนาะลูกจนสิบห้าปีอะอันนี้ก็คือแบบทำนาทีแม่อันกับพ่อให้ดีที่สุดเลยเนาะแต่ว่าแบบเป็นคือกับว่าวสาเหตุเนาะพี่น้องว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องหรือว่าเพิ่นมีครอบครัวหรือิ่นยัดครอบครัวมันเห็นบ่ารวยอย่างไเนาะ อาจจะมีส่วนเนาะมีส่วนนี่ยมาอันมาหาเอาลูกไรเงี้ยแบบอันนั้นยันแต่ว่ายันจิตใจกับครอบครัวเนาะมีส่วนเยอะตอนนี้ก็ได้่พันโทรแม่พันก็ได้ว่ากับเจ้าอย่างเง้ยแต่ทางน้องเพันเอาลงมาให้คุยน้ำเงี้บ่ยังได้โทรยังทันได้โทรมือนี้ครับบริโทรมีที่เซตบอก เราหยกโป้มาฮะคอยโย่น้องท่านน้องระเบิด <c oughs> แต่ว่าแบบตอนนี้เพิ่นบริออนเลยนะตอนนั้นเทาก็อันขับรถอยู่น้องมา <c oughs> มาเปิดเบิร์อีกทีหนึ่งเอาน้องพ่นหยกโป้มากับโบหัวมีเงี้ยเลยบริบรแซททามฮะไอทามกันน้องี่น้องเลย <c oughs> นี่ก็พ่นหยกเช็ดมาจะให้เอฟซีเอฟเดตไปจากบัดบเพิ่นมาพ่นแล้วเ <c oughs> นาะบัดเพิ่นมาแต่พ่นที่ทามพันยูเนี่ย <c oughs> ตอนนี้เพิ่นยัง ออกจากบ้านแล้มันโมเมเนตเลยพาไปกินเขาพาไปหันไปนี่เมเมื่อคืนนี่คือเห็นอันกินอันเี้ยกินอ่หมูกระทะเออ่ามูกระทะสินดาดน้อพี่น้องอยู่บ้านเาเนอะบเอ็นใบอล้วบาเอ็นคิดไว้แล้วไปหอดเพิ่นต้องพาไปเรียกมูกระทะบเอ็นวามือนะเมนอะีรสินดาดนี่โอ้ขัดอยู่ได้พี่น้องเนาะัลมากมาบัดชอคนบอกไม่รับ่อเออเออ น้องเห็นาะเจาเนาะบ่มากินหมูกินหยังดอกเนาะเด็กน้อยเพิ่นกําลังเจริญอาหารเนาะแบบมกมกกินพี่น้องอมันสิแม่นว่าเห็นลูกด้ใหญ่เนาะว่าเนาะอืเห็นลูกแบบตกใจเติบเลยเนาะใจแบบแบบเคนจังไดจังคันน่ะเออเห็นลูกหลายปีเนาะบ่จักได้เว้าอีกเนาะแม่นดอกมาส่งของกินลูกก็เมื่อส่งของกินให้ลูกก็เมื่อ กระเมน่นยี่ดอกเจ้าบัวแดนมา,มาเ,มนเรียบเรียบบัวแด้มาอยู่นํากระเออจ้าเนาะมาอยู่นำกระเจ้อาอย่างง่ายงงเยนี่ยแหละนั่นเลยเนาะช่วงพันยูมอสองกับมอสองมอหนึ่งมอสองกับพ่อพุทธกมาม,มากะซื้อรถทีบซื้อยั้งมาให้รถทีบเออ,องานวันเกิดกับจ้าทัยเป็นมาจัดให้ตลอดดอกพผลบัวแด้คิดลูกเพื่อน ตวงยังจากปีก่อนถือว่าเราห่างหายไปน่ะช่วงนองมากปีปีวางชิมห่าเริ่มชิมหาเริ่มชิมห้าแ้ก็อกฟีบสงยจากอมายัตน่นแหละจกอเนี่แล้วโบเดมาแบบมาลูกะเงียเงหายจึงเคยต้องหายอเพื่อนอันนี้คือลานเราอะไรผิราเนาะ อนยังอาุมาเนก็มีหลานหลายคนเลยอีผู้หนึ่งได้ใเยอีผู้หนึ่งไปใรอนหลานเจ้านะหลานน่ะมีสองคนหนึ่งสามสามผ้หลานมีสามคนเลยได้น้ำยาปากน้ำยาอัี้มีหมปาโดยมีหลานสมคนแล้วเนาะต่นนเราก็ให้หลานเราได้ลูกได้นี่ โอ้กับแุ้วเราเถ่าเต่อบไระตอนนี้เทากประมาณสี่สิบอรแล้วแหละสี่สิบเต็มยังบเฮิงได้นน่ยังอีกสิบกว่าปีนี่สร้างกอคว้าได้ได้นีเหมือนหน่อยันใหญ่ไว้นาะเมนคนบนนี้จากปีตเฉยเจ้าชาวนะาวแล้วาวปีลูกกกจากปีเอื่อย สปี4ปีแซงกว่าเราได้อันมีแต่หมยิงเนาะหาคนเนาะเราไม่ลูกแต่แต่อยู่หมยิงเบิ้บ่ลูกจอสามปีหมูยิงเบิ้ได้กาไรล้วนครับได้กระดองจักเกียร์ได้คนเดียว จังอยก็ได so mm. e ้อยู่แหละกเจ้าหักแพงกับน้องหอกับเม่กับแบบว่าบวบห่วงหมดแ้เนาะอันนี้เอากันไปเลยแบบว่าเลิกลากันเลยกับบวยะครับก็ได้เลยเนาะอันนี้เอาเด็กหน่อยคือกันกัคือบาและเทียงกันปองแพงปองแพงวัวเจ้าผืน่งอยู่แสดงใช่ขาสามสามเปรกบบ้านเดียวกันบ่บ้านคนทางปักอทางปากโซหมดนบ้านเง ทงนักะลารั่ว่าตอนนี pues ้อ๋อ6งนั um ้นเนาะเอออยู่ไทยบ่เราอยู่ไทยบ่ตอนนี้โดยไปหาเงินไปได้2เดือนโดยๆคาดที่ว่าบ่เฒ่าปานได๋เนาะบ่หากัน2-3ปีบ่เท่าแล3ปีเองเนาะเจาบกภายนีจักปี38ได้38ด้4กันกับลาแเนาะซําๆนันซาเนาะแม่นบ่่าข่อย มัอนี้เราไปใส่อะไรใส่เวทองยานไยของไปเลยไปใส่เวทเลยอ้เยันนะพี่น้องเนาะมได้ยู่เนาะบไอยูเราได้รไดยินมานี่บองนไปใส่เารมกเม็ดกบบ่ดปใส่กบตอนเวทเืคืนกัไปนะเนี่ คนปตกแล้วก็บอได้พอได้ยาสูบน้องหลักอะไรเนาะคนสูบยาเนาะพี่น้องเลยจังมือก็ที่สึกมาฝากเราบบโบเรามาสูบยาเนาะยาเสร็จบ่เลยยาบุรีเป็นชองกระชองฮะแดงเนาะขอยาบุรียาเผ็ดบ่รียาเผ็ดผ่าเผ็ดทองหนึ่งบ่ บอกเอ็มมียังจะทำเหมือยพันเดิมบอเอ็นบอน้อยไปทำก็ได้บน้อยเพิ่นเก่งในเรื่องทำคอยทำแล้วไปแล้วได้ตั้งบอกเอ็แล้วก็ตั้งพอเอาจัดการเลยเนาะเดี๋ยวบอกให้บอกคำไพ่ทมก็ได้โุ๊บเอาไปเลยทมเพิ่นได้ไหมเนี่ยทำได้ถ้าสมุดว่าเพิ่นไปแล้วเพิ่นติดผุยเหญ่จังเลยงานชิบติดดอกน้อยใ่เยพี่บอกไปบางทีเพิ่นไปเห็นอันบ้านเมืองเพิ่นอันมันก็แตกต่างกับบ้านทำพัฒนาเลย ไปว่าบ้านเมืองเพิ่นหน้าอยู่หน้าเที่ยวนะสมมุติไว้ถ้าว่าเพิ่นติดนี่เพิ่นติดจะแล้วแต่ใจเพิ่นเนาะเพิ่นใหญ่แล้วเนาะอือโดยูดูไอ้น้องเพิ่นตัดสินใจเองเนาะเอ้ตัดสินใจเองเพิ่นใหญ่ได้ใด้เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้เรื่องได้แต่โตเน่อยเรื่องได้แต่โตคือ FC เพิ่นไหนจะให้น้องเพิ่นเฮียนอยู่พุ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาคือการเพิ่นอย่างนีเพิ่นเว้าเพิ่นบ่อยากเฮียนออืเฮียนกับไพ่สิเสียค่าใจใจเพิ่นแม่นบ่ อย่างผอกับมีครอบครัวอะไรบางอย่างแต่ซีวอลูกเมียเขาแบบว่าแบบว่าเนาะส่งคนเนาะส่งเฮียนน้ยเนาะมันก็นคือว่าผัวเดียวเมียเดียวได้น<ม>ี่ว่าซอยกันฮะแล้วก็ส่งเงี้ยเนาะส่งเง,งี้ยอันนี้เพ,พินน่นกครอบครัวเพิ่นเนาะเจ้าหน่อยผันว่าคิดพื่นหายเจ้าปฏิบัติส่งยังอ่าลูกกับเมียเก่าจะเนาะเรื่องราวมันกระจบกันไปแล้วเาคิดไปเนาะพี่น้องคิดเผื่อไปไม่เอาเราก็คิด คิดไว้แหละพี่น้องทางไก่ทาเนาะแบบว่าเพราะว่าทางเพิ่นกับมีครอบครัวอยู่แล้วเนาะมีลูกมีงานนะกับบุ๋มมีจ้าคนนะลูกลูกเรากับเมียใหม่เจ้าคนมีคนเดียวเน้อบูกับแม่เขาเถาเลยเนาะเอาน้อเถาแล้วพนกับยังยนเบียงเนาะอันแบบว่าส่มอันนี้บราเอ็นอยากถามขคือพันอยู่อันจังหวัดมุกดาหาร์พันอยู่บ้านได้ไหมอยู่นอบขอ นอบข้อทางขึ้นบุหัวมันย่อนมาใช่เนาะนอบขอกระทางไปสีบุลเรืองทางขึ้นทางกระโดดทางขึ้นเลยทางขึ้นเลยยิ้มโค้งเลยติดกันเลยเนาะติดกันเลยนอบข้อกับจีบุลินี้เพรานอบข้อเป็นชื่อบ้านบ้านอำเภอเนาะมันมันมันกะมีอะไรแต่ว่าจำพาวบอกบอกคุณด้ิจกำพาวบอกบอกเคยแบบไปเที่ยวจังหวัดมุาหารแบบจริงจริงย่างๆเนาะ ม่คือบ้านพันก็มีคือการกับหมู่บ้านเั่นเลยแหละบ้านนั่นบ้านนี่แหละจีบบนเรืองอืมจีบบนเรืองเป็นใครนี่แต่ว่าอยู่ใกล้น้องเอ้ยเนาะแบบว่าเอาก็เอาสมมุติว่าอ่าอ่าน้องเพิ่นเนาะอยากอยู่พุ่นแตสามารถแบบไปชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ฮอดแหลยขันอยากไปริมไปเที่ยวก็ได้แล้วไปกลับมาก็ได้นี่นางรถตัวนี้ไปชั่วโมงหนึ่งมันกับจีบโบแพงบันไดการกว่าลางก็ได้เนาะ นอกจากว่าพูนอยู่ใต้อยู่เนี่โอ้เมนนี่นั่นนะใส่เวลาเป็นมื้อสองมื้อไปเนาะโอ้แพงแล้วขาบรถอันนี้ใกล้แหงนี้ขึ้นไปลงอันปักเซยังไกลกว่าแมนลงปักเซยังไกลกว่าไปถ้าแค่กันยังไกลกว่าเมนเลยใกล้แหงนี้สามสิบสิบโลหนึ่งจากมุกดาหารมาบ้านขรนบบคิดดอกตัวนั้นเนาะเลยเนาะน้องพันโบโยดอกคิดว่าได้ก็เปนโบโยกระฟังไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้ มันนี่คืออยู่ซีเมอร์เนาะเหมือนเนาะให้หยาหายคิดถึงก่อนเนาะไปเมื่อวานนี่ก็คือปลูกกับหยาเนี่ยคือแบบโอ้ยิ้มเลยดีใจขนาดเนาะอ่ดีใจเฮงพี่น้องเพิ่นก็ได้เห็นหลานเพิ่นในรอบหลายปีเนาะเออเนาะหลายปีเฒ่าเห็นอะไรเนาะเมลและเห็นหลานกับวิญจงเห็นหน้าหลานน้องกะมืานได้เปีวเจ็ดปีเจ็ดปีพิ่น้องกะ ยี่สแปดปีเพิ่นก็เริ่มหายไปเพิ่นก็ป่วยลงบาวานเพิ่นยางก็เพราะสะดวกแต่ก่อนอะเพิ่นเคยมาเพิ่นก็หายไปเลยแล้วก็ต่อมาก็ให้ลูกมาบดลูกชายมาเพิ่นรายหนึ่งก็ได้ลูกชายมาช่วงมหนึ่งมสองช่วงปสี่ปห้าเพิ่นก็สิหายไปประมาณนั้นแหละสองปีปีหนึ่งสองปีก็หายไปเพิ่นก็สิบ่ค่อยได้มาก็ห้ลูกชายมาช่วงลูกมาอยู่ มมออเฮียตอนอยู่เกอนลังนี้แล้วเป็นบอกเพิ่นมาดูว่าเรื่องนี้ยังมุดอะแล้วเนาะยังมุดอไรแล้วเลาเนาะยังมุได้เกิดเลยแบบยังมได้ลวยังติิดดโคอยู่แล้งเนานี่เลยวน้อพี่น้องเพื่อนเพิ่นเนาะนี่นี่นี่คือทางเพื่อนทางน้องเพิ่นกะนี่แหละเพิ่นไปหาเงินหาครับทางฝั่งไทยเพื่อนเพื่อนจะได้ชำนนี่น้อพี่น้องนี่เดี๋ยวไปกิจพาเบิ่งรอบๆก่อนเนาะก่อนจะจบคลิปนะพี่น้องอ่าเต้นี่เด้เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นนี่แล้ว thế nào là khiêm đi cả bố lại nó có biết đây khiêm này, nay chẳng các mày